สนับสนุนโดยนิกแลนด์สะดวกซื้อประหยัดทรัพย์ประทับใจสินค้าและบริการคืองานของเรา 055-711-341 055-748-050
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการฮวงจุ้ยนะครับแต่รายการฮวงจุ้ยในรอบนี้นะครับไม่ได้พูดถึงเรื่องฮวงจุ้ยเลยครับท่านผู้ชมครับแต่จะมาพูดถึงในสิ่งที่ติดค้างท่านผู้ชมไว้นั่นก็คือ4ปีสุดท้ายนั่นเองครับในเรื่องของการเช็คดวงนะครับในปีพุทธศักราช 2565 นะครับในปีเสือปีนี้อิทธิพลในเรื่องของราศีปีต่างๆว่าจะมีผลอย่างไรบ้างกับดวงชะตานะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนที่เกิดในปีชวดปีฉลูปีขานที่พูดไปก่อนหน้านี้เมื่อ2เทปที่แล้วนะครับแล้วก็ปีมะโรงปีมะเสงแล้วก็ปีมะเมียปีมะแม่นะครับในเทปที่แล้วนั่นเองครับเราได้อธิบายกันนะครับผมได้รวบรวมข้อมูลแล้วก็หาบทสรุปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ทราบกันว่าในปีนี้เรามีอิทธิพลในเรื่องของดวงไปในทิศทางไหนและจะรับมืออย่างไรกับในเรื่องของดวงชะตาเหมือนเป็นเข็มทิศชีวิตนะครับว่าเราจะทำอย่างไรในปีนี้ให้มีความสุขแล้วก็โชคดีอยู่ในเรื่องของดวงชะตาในเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับที่จะเอามาอธิบายแต่เรื่องฮวงจุ้ยกับเรื่องดวงไม่เหมือนกันนะครับฮวงจุ้ยก็คือหลักในเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์ในการดูทำเลพื้นที่ต่างๆนั่นเองครับแต่ในเรื่องของ ดวงชะตาจัดอยู่ในหมวดของโหราศาสตร์นะครับแต่วันนี้ก็จะเอามาบอกว่าปีไหนบ้างที่มีอิทธิพลเกิดขึ้นอย่างไรในปีพ.ศ. 2565 ครับ แน่นอนครับปีที่ผมติดค้างไว้นั่นก็คือ4ปีสุดท้ายแล้วนะครับไล่ลำดับดังต่อไปนี้เลยนะครับนั่นก็คือปีวอกนั่นเองครับท่านผู้ชมครับปีวอกเราทราบดีอยู่แล้วว่าปีนี้เป็นปีขานชงกับปีวอกตรง ทำให้คนที่เกิดปีวอกเนี่ยมีอิทธิพลในเรื่องของแรงปะทะชงโดยตรงบางทีการตัดสินใจนะครับหรือว่าการใช้ชีวิตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคเกิดข้อผิดพลาดเกิดได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทัศนคติความคิดหรือใดๆก็ตามสำหรับคนเกิดปีวอกเนี่ยปีนี้ผมอยากจะให้ชะลอแล้วก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับทางที่ดีพยายามหาเพื่อนนะครับหาที่ปรึกษาที่ดีเพื่อที่จะได้มีผลในเรื่องของการแนะนำให้เราปลอดภัยนะครับแล้วก็จะได้ช่วยส่งเสริมให้เรามีผลในเรื่องของความสำเร็จได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะครับก็พยายามหาเพื่อนไปด้วยนะครับแล้วก็พยายามมีเพื่อนก็จะได้ช่วยส่งเสริมนะครับแล้วก็เกื้อหนุนช่วยระมัดระวังกันได้ดีปีวอกอิทธิพลในเรื่องของดวงในตอนนี้เนี่ยมันมี2เรื่องใหญ่ๆด้วยกันนะครับสำหรับปีวอกเลย1โดยเฉพาะในเรื่องของสภาวะการเงิน สภาวะการเงินเนี่ยรายรับค่อนข้างเสมอตัวหรือเท่าเดิม แต่รายจ่ายมีโอกาสที่จะดีดตัวสูงขึ้นตั้งแต่วันที่ 16-17 ของเดือนเมษาเข้าสู่ราศีพฤษภปุ๊บเนี่ยสักระยะหนึ่งนะฮะรายจ่ายเริ่มสูงขึ้น มีผลในเรื่องของค่าใช้จ่ายมากขึ้น อันนี้จะต้องดูแลในเรื่องของการใช้เงิน ดูแลในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการทางด้านทรัพย์สินว่าเงินเดือนได้มาเท่าไหน จะจัดการรับรองหรือเก็บหอมรอมริบไว้อย่างไร ป้องกันหรือกันเงินไว้บ้างนะครับสำหรับปีวอกนะฮะแล้วถัดจากนั้นปุ๊บเนี่ยท้ายปีนะฮะตั้งแต่ช่วงกลางปี ตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาลากยาวไปจนถึงท้ายปีเลยเนี่ยอิทธิพลในเรื่องของดวงเนี่ยมันมีผลในเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือหรือการสนับสนุนที่ดีอยู่ในช่วงกลางปีจนถึงท้ายปี พูดง่ายๆว่าถึงแม้ว่ามีแรงปะทะชงก็ตาม แต่ก็จะมีโอกาสได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนหรือส่งเสริมไปในทางที่ดีนะครับตั้งแต่ช่วงกลางปีจนถึงท้ายปี ปีวอกปีนี้กังวลใจได้แต่อย่าเป็นทุกข์นะฮะมีโอกาสไปไหว้พระไหว้เจ้าขอพรสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล อันนี้ก็จะได้ช่วยเกื้อหนุนและก็ส่งเสริมให้โชคดีนะครับในเรื่องเกี่ยวกับความมั่งคั่ง หรือว่าการเงินที่ดีอะไรที่ดีเนี่ยผมแนะนำด้วยการไปทำบุญด้วยการให้ทาน ยกตัวอย่างอย่างเช่นไปแจกทานนะครับหรือว่าช่วยเหลือผู้ยากไร้ก็จะได้ช่วยสนับสนุนในพื้นชะตาหรือฐานชะตา ให้มีโอกาสในเรื่องของความโชคดีหรือมีโชคได้นั่นเองครับปีต่อไปครับนั่นก็คือปีละกาอย่าลืมนะครับปีวอกมาไหว้แก้ปีชงที่มูลนิธิได้นะครับปีต่อไปนั่นก็คือปีละกา ปีละกาเนี่ยเป็นปีที่ได้รับพลังงานบวกเลยทีเดียว เนื่องจากอะไรรู้ไหมฮะช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้ ปีละกามันเหมือนห่วงช่วงระยะเวลาในการเก็บตัวมาก เก็บเนื้อเก็บตัวนะครับดูแลตัวเองอยู่ในที่ตั้งมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง แต่ปีนี้ปีละกาคนจีนว่าปีหงเนี่ยมีผลในเรื่องเกี่ยวกับได้รับการส่งเสริมเกื้อหนุน สนับสนุนส่งเสริมหน้าที่การงาน โอกาสดีๆกำลังเกิดขึ้นอย่างมหัศจรรย์ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักครับ ใครที่ยังไม่มีแฟน ปีนี้ปีละกาจะได้แฟนแล้วล่ะนะครับ ใครที่โสดมาเนิ่นนานหลายปีปีละกาเนี่ยปีนี้ความรักดีๆเกิดขึ้นแน่นอนครับ แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการศึกษาเรียนจบเป็นไปตามเป้าหมาย ถ้าไปสอบรับราชการถ้ายังไม่ติดก่อนหน้านี้มีโอกาสรอบนี้เปอร์เซ็นต์สูงมากเลยทีเดียวที่จะได้รับการ ช่วยเหลือเกื้อหนุนสนับสนุนและเป็นโอกาสที่ดีของดวงดาวเป็นมงคล แล้วทำให้สอบติดรับราชการหรือทำงานประจำเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อันนี้ปีละกาเลยสบายใจได้เลยนะฮะปีละกานี่เขียมๆกันมาหลายปีแล้วครับ แต่ปีนี้เนี่ยพุ่งแน่นอนแล้วก็ทะยานไปสู่ความสำเร็จนั่นเองครับปีละกายังมีดวงดาวที่เป็นมงคลส่งเสริมในเรื่องเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินสินทรัพย์ด้วยนะครับ มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนสนับสนุนในเรื่องของความมั่นคงให้เกิดขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆอีกเรื่องหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในปีละกาครับ ปีต่อไปนั่นก็คือปีจอครับท่านผู้ชมครับ ปีจอเนี่ยเป็นปีในเรื่องของพลังธาตุดินแน่นอนครับปีนี้ถ้าหากว่าเราตามคำนวณตามหลักโหราศาสตร์ปุ๊บปีเป็นปีเสือน้ำปีจอเป็นธาตุดินเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับโอกาสดีๆแต่จะต้องให้เวลาในเรื่องของการศึกษาและเรียนรู้ให้ละเอียดและถี่ถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการงานการดำเนินชีวิตใดๆก็ตามปีจอปีนี้เป็นโอกาสที่ดีแต่จะต้องค่อยๆเติบโตและใจเย็นๆในเรื่องของการศึกษาให้รอบคอบมองว่าได้เสียคุ้มกันไหมอันนี้จะเป็นเรื่องราวดีๆครับสำหรับปีจอปีจอมีดวงดาวที่เป็นมงคลนะครับถ้ายังไม่ได้ลูกจะมีโอกาสเกิดบุตรบุตรจะเป็นมงคลอันนี้ประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2ในดวงชะตามีผลในเรื่องของการซื้อรถซื้อบ้านยานพาหนะความมั่นคงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก่อให้เกิดภาระรายจ่ายตามมานะฮะก็ต้องระมัดระวังตรงนี้นิดนึงนะครับถึงแม้ว่าได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับการส่งเสริมที่ดีมีผลในเรื่องของความมั่งคั่งบ้านรถที่ดินสินทรัพย์เกิดขึ้นก็ตามแต่ก็จะต้องดูในเรื่องของเรทเงินนิดนึงว่าพร้อมที่จะใช้พร้อมที่จะจ่ายไหมจะได้ไม่ลำบากในภายภาคหน้าครับสำหรับปีจอได้รับพลังงานบวกไหมแน่นอนครับอิทธิพลเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 15-16 ของเดือนมกราคมที่ผ่านมาพูดง่ายๆว่าตั้งแต่ราศีมังกรนะครับกลางเดือนมกราคมลากยาวไปเลยครับจนถึงสิ้นปีนะครับแต่งานเยอะนะฮะงานเยอะงานยุ่งแต่ได้เงินครับเยอะขนาดไหนยุ่งขนาดไหนได้เป็นเงินเป็นทองก็ถือว่าเป็นปีที่มีแรงบันดาลใจที่ดีขั้นเอกครับท่านผู้ชมครับปีต่อไปนะครับนั่นก็คือปีสุดท้ายละเป็นปีกุลนะครับปีกุลเนี่ยเป็นปีที่ชงร่วมไหมนิดเดียวเองท่านผู้ชมครับเป็นปีที่ใช้เงินเยอะไปหน่อยนะครับปีกุลเนี่ยรายจ่ายค่อนข้างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายจ่ายที่จำเป็นและรายจ่ายที่ไม่จำเป็นคำว่ารายจ่ายที่จำเป็นก็หมายถึงว่าพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนยางรถนะครับอาจจะต้องปรับปรุงซ่อมแซมบูรณะข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่อาศัยก็อาจจะเป็นรายจ่ายได้หรือมีผลในเรื่องของการลงทุนเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆอาจจะมีการจ่ายเพื่อเรียนรู้หรือจ่ายเพื่อซื้อประสบการณ์บางอย่างเกิดขึ้นแล้วก่อให้เกิดภาวะในเรื่องของอารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายอันนี้ต้องใจเย็นๆสำหรับปีกุลนะครับค่อยๆประคองความรู้สึกค่อยๆประคองอารมณ์ของตัวเองให้ดีและปีนี้จะเป็นปีที่โชคดีเนื่องจากอะไรฮะเพราะว่าปีขานเนี่ยฮะกันตามหลักโหราศาสตร์ของจีนนะว่าปีที่สมพงษ์กับปีขานนั่นก็คือปีกุลถ้าในเมื่อคนที่เกิดปีกุลปุ๊บปีนี้เวียนมาบรรจบครบปีขานปีขานมีพลังงานเกื้อหนุนทำให้ปีกุลนั้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตมีความสำเร็จหน้าที่การงานมีโอกาสได้โชคแบบฟุกๆนะ หรือมีผลในเรื่องของการเสี่ยงโชคได้นะครับปีนี้ทำอะไรลงไปลงทุนอะไรลงไปจะเห็นค่าตอบแทนจะมีผลในเรื่องของรายได้ผลกำไรอย่างเต็มไม้เต็มมือเลยทีเดียวสำหรับท่านที่เกิดในปีกุลนะครับปีกุลเป็นปีที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวแต่ช่วงต้นปีกลางปีใจเย็นๆนะครับแต่ถ้าช่วงท้ายๆปีจนถึงปีหน้าโอ้โหอันนี้โอกาสทองที่จะได้เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเป็นกอบเป็นกำนะครับเห็นอะไรเป็นรูปร่างมากขึ้นใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ใน12ราศีปีนี้ที่ผมพูดถึงนั้นยืนอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์นะครับรวบรวมข้อมูลมาแต่ถ้าหากว่าจะทำให้พื้นชะตาดีนะครับมีศีลทานภาวนาไว้เป็นทุนเพื่อเป็นการเกื้อหนุนโดยช่วยทำให้พ้นเคราะห์พ้นภัยแล้วก็อุ้มชูเราให้ไปสู่ความสำเร็จได้ครับท่านผู้ชมครับอิทธิพลในเรื่องของแรงปะทะชงต่างๆนั้นเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันที่1กุมภาพันธ์ก็คือชิวอิกที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ลากยาวไปเลยครับจนถึงช่วงท้ายปีช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีโอกาสนะครับไม่สบายใจหรือว่าอยากสบายใจเพื่อเป็นสิริมงคลก็เดินทางมาที่มูลนิธิวิหารเซียนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับมาอธิษฐานขอพรไหว้เจ้าแก้ปีชงนะครับหรือไหว้พระนะครับหรือว่าไม่งั้นก็ไปพักผ่อนที่ร้านกาแฟฮกได้นะครับแล้วก็มีโอกาสมาไหว้พระไหว้เจ้าเพื่อเป็นสิริมงคลกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันในตอนหน้าและตอนหน้าเราจะพูดถึงในเรื่องของคำว่าฮวงจุ้ยกันสักทีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ